ฟังเพลงไหมคะเพลงละพัน
ดีบ๊อบ
สวัสดีครับ
มี
สวัสดีครับ
เรื่อง ให้
นี่
สวัสดีครับ
คุณบ๊อบคุณบ๊อบคุณบ๊อบมีสาวยังคะ
ยังครับ
หรือมีเพลงที่ถูกใจไหมคะอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ
นี่ไง เออ
ไม่มีตังค์ฮะผมไม่มีตังค์ฮะ
ไม่ไม่ได้ถามว่ามีตังค์ไม่มีตังค์ถามว่าแบบอยากฟังเพลงไหมอะไรอย่างงี้
ไม่ผมไม่มีตังค์ผมไม่มีตังค์
แล้วเขาโทษทีอะน้องสาวเขาตอบตรงประเด็นไปนิดนึงอะ
คือ พี่ไม่ให้หนูหากินเลย พี่ไม่ให้หนูหากินเลย
เอาผมตอบไว้ก่อนเนี่ยผมไม่มีตังค์
คุณบ๊อบคุณก็ตรงประเด็นไปนิดนึงมันคุณก็อ้อมๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อนูนไปเลยหาย ว่าแต่คุณบ๊อบไหนอะบ๊อบกากินังเหรอ
ใช่ครับบ๊อบกากินังครับ
ไม่แล้วพี่สาวไม่อยากฟังเพลงเลยเหรอ
ฮะ
ใช่
อ๋อนะ
ที่นู่นเป็นไงบ้างอะ
นี่ไง
แคร์ because you
บ๊อบที่นู่นเป็นไงบ้าง
หน่วงครับ
don't care my heart.
อะ
อ๋อ
หน่วง city ตอนนี้
ไม่ ไม่ได้ข่าวว่าส่งตีนมาให้ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อ อ๋อใช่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 
ตัดผมทรงชา
อ่ะ
<laughs>
บู
นี่ว่าไม่ใช่บ๊อบกากินังละ
ใช่ผมบ๊อบกากินังครับ
ใช่เหรอคุณบ๊อบสวัสดีค่ะฮารุนะ
ใช่ ครับสวัสดีครับ
แต่ เสียงไม่ใช่อ่ะเสียงไม่ใช่คุณบ๊อบกากินังละ
ใช่ใช่ ผมเปลี่ยนลำไอ้ลำคอผมเปลี่ยนใหม่ผมไปผ่าตัดศัลยกรรมมา ใช่
โห
แล้วก็ฉีด
ลำคอหรือลำไส้คะผ่าตัดศัลยกรรม
ฉีด แล้วก็ไปฉีดมอร์ฟีนไอฉีดฮอร์โมนใส่ตัวเองมาฮะ
ฮอร์โมนครับ
ใช่เสียงมันเลยเปลี่ยนใช่ใช่ครับ
เสียงเลยเปลี่ยนเลยเนาะ โอเคครับได้ครับ เป็นคนดูแลตัวเองนะคะเนี่ย
ใช่ครับนิดนึงครับนิดนึง
ครับ
มีรถให้ผมใช้ไหมฮะผมไม่มีรถใช้ฮะ
รถเหรอบ๊อบ
รถเหรอ
ใช่
บ๊อบไปทำอะไรอ่ะ
ไปดูเขาตีกันอะมีตีกันไหม
เออ มี แต่แนะนำด้วยความหวังดีนะ
ครับ
อย่าไปเลย
โอเค
ไม่ใช่อะไรหรอก
ทำไมอะ ลูกหลงเหรอ
เดี๋ยวจะติด ไม่เดี๋ยวติดหลุมนรกแล้วออกมาไม่ได้อะแบบว่าเข้าปุ๊บแล้วก็กระเด้งออกตรงนั้นอ่ะแล้วก็วนกลับเข้ามาวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อมันเป็นเพราะอะไรอะผมเคยโดนอยู่อะ
<laughs> ไม่รู้แต่ตอนนี้มันเป็นบ่อยอ่ะช่วงที่แบบว่า คือมันตีกันหลายๆแก๊งรวมๆกันไงตอนเนี้ย
อ่าใช่ผมไปเห็นอะไรนะ NTR โดนดักแด้อยู่สี่คนที่เรเบลอะ
ใช่ตอนนี้มันมี
เออแล้วผมก็โดนรัวๆเลย
NTR OVER มี กากินัง กากินังคาเมลอน
โอ้ โอ้
แล้วก็มีเวสลีย์กับมิดไนท์ ประมาณสามแก๊งสี่แก๊ง
อันนี้คือ MC เหรอ วิสลี่อะเอ็มอะไรเนี่ย
เวสแก๊งตีกัน
อ๋อ แล้วแก๊งไอ้นี่อะแก๊ง
พี่เปาครับพี่เปาปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
พี่เปาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหหนีจากเมืองนู้นมาเจอเมืองนี้ว่ะ
พี่เปาขาวขึ้นมาคะเนี่ย
ธรรมดาครับผม OC ก็ใช้ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยอะไรอะ
เปล่าครับ
<laughs>
เปล่าครับ
ไม่แต่ไปดูได้นะบ๊อบไปดูได้เผื่อแต่เผื่อแบบรักษาระยะห่างหน่อย
หยอกหยอก ไอ้บ๊อบจะไปดูอะไรบ๊อบอ่ะ
ไปดูเขาตีกัน
ไปดูเขาตีกันนะคะ
เดี๋ยวเอารถให้เดี๋ยวรถให้
ใครตีกับใครอ่ะ
เออไม่รู้อะพี่ไปเรื่อยอะ
ไปดิไปบ๊อบไปมึงมาคนเดียวเหรอ
พี่ไปปะพี่ไปปะ ใช่ผมมาคนเดียว
ไปดิไป
ได้ได้พี่แล้วพี่อุตส่าห์ผมหนีพี่มาจากเมืองนู้นมาเจอพี่เมืองนี้ได้ไงเนี่ย
ไหนอาเฉินอยู่ไหนอาเฉินไม่เห็นมาเลย
อุ้ย
ไม่รู้อะ
ยังไม่เข้ามาไหมคะเห็นเหมือนซ้อมอยู่ปะ
โอเค
น่าจะซ้อมทีมค่ะ
ไอ้เหี้ยเมืองนู้นกูเข้าไปช่วยน้องกูไม่ได้ด้วยอะ
หน่วงไงมันหน่วงไงพี่
นี่คันนี้
ใช่
คันไหนวะเขาให้คันไหนวะ
บ๊อบ
ครับคันไหนอะไม่เห็นรถอะ
ไม่เห็นรถครับ มันไม่
อ้าว
เฮีย
เห็นรถพี่
ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นรถ
ไม่เห็นรถครับ
ใช่
มารอรับในประเทศใช่เหรอ
เชิญไปอีกไม่ได้พี่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยวน่ากำลัง
ประชาชนหรือเปล่า
ใช่ครับ
น่าสักพักหนึ่งอะครับพี่
ประชาชน15,000ครับผม
ครับ
ครับ
อะไรอะไร15,000พี่เปารู้ปะ
อะไรนะ
ไม่น่าผมถามผิดคนพี่ไม่มีอะไรพี่ ผมไม่ถามพี่
15,000คืออะไร
<laughs> ผมไม่ได้ถามพี่
ไอ้สัตว์
โทษถามผิดถามผิดผมไม่ได้ถามพี่เลย
เห็นรถยัง
ถามกูก็ได้กูก็รู้เรื่อง
เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ใช่เหรอพี่รู้เรื่องจริงเหรอเห็นแล้วครับ
เฮียกูรู้หมดอะ
โอเคครับ
พี่ขับหรือผมขับ
มึงขับ
โอเคถ้าพี่ขับผมไม่ถึง ถือว่าพี่ตัดสินใจได้ดี
ไป
ขอบคุณมากครับ
เฮียรู้ว่าไปนอนโรง
ครับ
เข็มขัดด้วยพี่รักเข็มขัดด้วย
ขับดีๆ
ไอ้ผมขับดีๆอะไรอะผมก็ขับ
ขับเป็นขับเป็นปะเนี่ย
GTB 1
ขับเป็นปะเนี่ย
เป็นพี่อะขับเป็นหรือเปล่า
โอ้โหดูถูกกูเกินไอ้น้อง
ลา ขี้ฟันอะไอ้ผมงงกับไอ้เลเบลฝั่งซ้ายแบบมันคืออะไรวะ มันมีสองเลเบลไว้พี่
อะไรนะ
ผมงงกับเลเบลฝั่งซ้ายเลเบลฝั่งซ้ายคืออะไร
กูไม่รู้
ของ MC เหรอ
คือประเด็นอะตอนนี้มันเข้าเมืองไม่ได้ไงมึงเข้าได้ปะ
เข้าได้พี่แต่มันหน่วงอะมันหน่วงแบบหน่วงเลยอะ
กูเข้าไม่ได้เลยอะ
แบบ ออกเลยดีกว่าผมเลยไม่เล่นแล้วผมออกเลยดีกว่าแทงใครก็ไม่ค่อยตาย
อ๋อเหรอ
แทง20 30กว่าทีอะพี่จะตายอะ
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าผมไปตีกับตำรวจไอ้หมอมาเล่น ด้านโรงพยาบาล
ครับผม
ครับผม
มันตีกันที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ก็น่าจะเลเบลแหละผมว่ากักศพเลเบลอะ
อ๋อ ดูไว้เหรอ
แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรอะโอ้โห
มันเป็นอย่างนี้เป็น safe zone เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันรถ
ไม่
NTR
ไม่ safe ละ อุ้ย OVER
ใช่ ทำไมคนเขาเยอะจังวะมันมีกี่คนอะ
ฮะ
ลองนับไหม อุ้ยเอาพี่ มาอะไรเนี่ย
ให้อาหารกูจะหมด
พี่ไม่มีเหรอ
มี
เอ้ยผมไม่มีผมขอได้ดิ ผมเลข845พี่
แป๊บนึงนะครับ
เขากี่คนอ่ะมันดูไม่ใช่30อ่ะมันกี่คนอ่ะ
ไหนอะ
นี่คนนี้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 นี่
คนไหนคนไหน
พี่เปาเลยครับ
พี่เปาสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
บ๊อบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
พวกมึงฟังพี่ดีๆนะ เมื่อกี้เราอาจจะหัวเสียตำรวจไปหน่อยพี่ด้วยขอโทษที reset ใหม่ใจเย็น คือถ้าในมุมมองตำรวจอ่ะมันค่อนข้างวุ่นวายเว้ย เพราะฉะนั้นถ้ามันแก้ที่ตรงนู้นไม่ได้เราคุยกับเขาไม่ได้อ่ะมึงต้องแก้ที่ตัวเราเอง ฟังให้ดีนะ คือหลังจากนี้ถ้าเวลา fight อยู่ตำรวจมา มึงเก็บอาวุธให้หมด แล้วมึงอุ้มมัน มึงเอาเพื่อนก่อน มึงบอกตำรวจไปเลยว่าผมเก็บอาวุธแล้วครับ ขออุ้มเพื่อนหน่อย เก็บอาวุธแล้วครับ ขออุ้มเพื่อนหน่อย แล้วถ้าใครโฉบมันได้โฉบไปเลย ส่วนที่เหลือ ไม่ต้องควักอาวุธ ตำรวจมันจะได้เห็นว่าเราไม่ได้ควักอาวุธแล้ว มันจะได้ไม่ต้องยิงเรา
เดี๋ยวกูไปเมืองนู้นแป๊บนึง
เข้าใจปะ
เมืองนู้นมีปัญหา
ต้องแก้ที่
เมื่อเพื่อ
เดี๋ยวไม่ไปกูตอมอตัวนี้ได้เดี๋ยวเมืองนู้นมีปัญหาเดี๋ยวกูไปเมืองไฟแป๊บนึง
ปัญหาอะไรอะพี่
แล้วจบโลกันแล้ว ไปแป๊บหนึ่ง
พี่จบด้วยปะเนี่ย
น่าจะ
ได้พี่ไม่จบหรอก เฮ้ยไม่ได้บัฟใครนี่ถูกไหม
โอเคใช่ไม่บัฟใครกูไม่เคยบัฟใคร
แต่พี่โดนอย่างนั้นแหละ
โอเคเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวว่ากันน้องชาย
โอเคพี่
ครับผมมึงก็แดกข้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอ
บ้าผมกินขนม
โอเคครับ
ถ้ามันแทงเรา มึงก็ตะโกนบอกไปเลยตำรวจมันแทงผมอะไรก็ว่าไปให้ตำรวจยิง มึงเก็บอาวุธไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องไปด่าสวนมันมีสติไว้ฟังเพื่อนดีที่สุด แค่นั้น นี่พร้อมยัง
แป๊บนึงพี่ดำ
ดำคนไหมพี่
มีใครไม่มีข้าวในตัวเปล่า
กู
จับกลุ่มรายชื่อข้างล่างมา
จับกลุ่มรายชื่อข้างล่าง
เอ็มเบิร์กมาพี่ลงมา
297 297ครับ297
ไอพีอ่ะไอพีอยู่ไหนอ่ะ
พี่เอาเข้า
พีข้างบนเพื่อน
พี่เลข
กระเป๋า30
รถเรา
ข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็ได้ไอพีตรงนี้
30กระเป๋า30
ไอพี่ดมไอเวิร์ก
แป๊บนึงมันนี่กูแป๊บนึงมันจะให้อีกจัง
กระเป๋า วุดใบรอเลยอ่ะเฮีย
ตอนไปไหน
สมองไม่ไหวอ่ะ
โดน JB เล่นนะพี่
โอเค ตอนนี้เรากี่คนนับ50 15 20 24 26 30 35เราอยู่35ตอสไม่อยู่อีกคนหนึ่งใคร
คาร์ลอสพี่คาร์ลอสไฟดับ
คาร์ลอสไฟดับแล้วก็
ไม่รู้มาหรือยัง
มี37ใช่เหรอ
พี่เตรียมมายังเตรียมมา
โอเค โอเค ถ้ากับว่าไม่มีคาร์ลอสกับตอสถูกไหม แบบนี้นะโอเคถ้ากับว่าเราครบจำไว้มึงรักเพื่อนไว้ก่อนดีที่สุดเว้ยได้มันมามึงก็แค่ได้ความสะใจกับ killer coin ทำเหี้ยไม่ได้หรอกคุณเอาเพื่อนไว้ก่อนดีที่สุดเจอตำรวจเจอเชฟรู้ว่าไม่ไหวเก็บอาวุธวิ่งช่วยเพื่อน ถ้าสมมติช่วยเพื่อนได้เรา reset กลับมาไว้ได้อะมันจะไปแก้ไขสถานการณ์ได้อยู่ แต่ถ้าสมมติว่ามึงแบบมัวแต่จะไปฆ่ามันโดนตำรวจจับบ้างโดนมันฆ่า
เขาไปกี่คนวะ
บ้างมันค่อนข้างวุ่นวาย
5 5 10
อ่ะเดี๋ยวข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปรวมเลเบลเก่า
15
รถพอไหมรถพอไหม ลองขึ้นรถมาลองขึ้นรถ
10 15 20 15 30 35 35กว่า โทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มาสองเหรอ โคตรเยอะ
เจนหายไปไหนอะ
ยากเนาะแบบแก๊งที่แบบต้องออนครบอะ
พี่เปาไปไหนแล้วอ่ะไอ้บ๊อบ
เขาไปเคลียร์ story ในเมืองนู้นพี่
อ๋อแล้วมึงอะทำอะไรว่าง
ใช่พี่มาดูพี่เตียนอะ
เออ
ศึกษา
ศึกษาจะมาลุยวอตเหรอ
ไม่มาดูไงศึกษาเอาไปเล่นเมืองนู้นอะไรอย่างเงี้ยพี่
เอาใครพร้อมแล้วไป reset ข้างหน้านู้น
ใครรถว่างไหมใครรถว่างไหม
ผมอยากเห็น team fight เขาอะ มันเป็นยังไงอะไรยังไงอะวิธีการเล่นอะ มันเป็นยังไงอะ ผมอยากรู้อะ แล้วมันมีสายได้ปะ มันมีสายได้ปะอย่างเช่น ประชาชนเป็นสายให้อย่างเงี้ยแก๊งอื่นเป็นสายให้มีได้ปะ ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะได้ปะ ต่อมือเหรออืม อืม เดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์ด้วยโคตรเท่ อื้อหือจะ150 โลทำไมมันพุ่งยังวะ